ยางกระบะครับ ยางกระบะนะฮะ215 65 R16 นะครับ ตัวนี้เป็นยางไทยนะครับ ยี่ห้อแว็กเรสนะครับ215 65 R16 นะครับผ้าใบ 8 ชั้นนะครับ ตัวนี้นะครับยางใหม่ปี 23 นะครับ ตัวนี้ผมล้างสต็อกอยู่นะครับ เส้นละ 1,490 บาทนะครับ 1,490 บาท พร้อมใส่ผ้าใบหนาๆแบบนี้เลยนะครับ 8 ชั้นนะครับสำหรับรถกระบะขอบ 16 นะครับ เอาไปบรรทุกเบาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะผ้าใบหนา 8 ชั้นนะครับ นะฮะท่านใดสนใจนะครับ ยางใหม่ค้างปีนะครับ ปี 23 นะครับ เป็นเบอร์ 215 65 R16 นะครับผ้าใบ 8 ชั้น มีมอกมีมาตรฐานมีประกันนะครับ เส้นละ 1,490 บาท สนใจติดต่อมาได้เลยครับ 065 423 4522 ร้านแม็กยางโคกช้างพิษณุโลกนะครับ ตรงข้ามกับโลตัสนะครับ สาขาโคกช้างนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ